สวัสดีครับผมก็วันนี้นะฮะมีพระปิดตามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกแล้วนะครับ เป็นพระปิดตาเงินล้านนะครับ หลวงพ่อพัดบุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์พ.ศ. 2564นะครับพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ผมก็ได้ไปลุ้นมาด้วยกัน4ลุ้นนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยได้เล่นนะรายการลุ้น ผมจะเล่นรายการชุดกรรมการกับนำเลิก แต่ รายการหลักนะครับยังไม่มาเลยทั้ง ชุดกรรมการทั้งนำเลิกนะครับ ผมก็เลยไปปิด พามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็วันนี้จะเอามาแบ่งปันด้วยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับผมเปิดให้ราคาเบาๆเลยนะครับ ในกลุ่มนะครับเขาเปิดลุ้น250นะครับแต่ผมไม่ขายครับ250ผมให้เพื่อนๆเอาไป บูชากันเลยนะครับ ผมให้องค์ละ150นะครับผมให้องค์ละ150แต่ผมขอค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ ผมยอมขาดทุนนะครับเพราะว่าผมอยากเอามาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปผมนะครับ ใครที่อยากได้นะครับผมมี4องค์นะครับมีอยู่3เนื้อด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าผมได้เนื้ออะไรมาแบ่งปันให้เพื่อนได้ดูครับ มาเริ่มจากเนื้อสีฟ้ากันก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเนื้อสีฟ้านะครับผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเนื้อสีฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะฮะ ก็ ไปปิดลุ้นเข้ามานะครับนี่นะครับเนื้อสีฟ้าแต่ว่า ผมเห็นเขาบอกว่าเป็นเนื้อน้ำมันผงพุทธคุณนะครับ โรยตะไบทองแดงนะครับนี่เห็นไหมตรงแขนจะเป็นเม็ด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 นะ นี่คือตะไบทองแดงนะครับ ก็เป็น ปิดตาเงินล้านนะครับเป็นปิดตาเงินล้านนะครับ รุ่นนี้นะครับก็เป็น ไปล้อพิมพ์มาจากของหลวงปู่โต๊ะนะครับจากพิมพ์หลวงปู่โต๊ะนะฮะนะครับ นี่นะฮะด้านหลังนะครับก็จะเป็น ยันตีนิสิงเหนะครับด้านบนจะ มีแกะบล็อกคำว่า100 ปี หลวงพ่อพัด แล้วก็รันเลขโค้ดนะครับ แล้วก็จะมี วัดห้วยด้วน2564นะครับ นี่นะฮะ พระปิดตารุ่นนี้นะครับ ก็เป็น ของพี่ป้อมสกลกับพี่เสือนะครับ ร่วมกันสร้างนะครับสองท่านนะครับ เป็นพี่ป้อมเนี่ยเขาก็จัดสร้างพระเหรียญไว้หลายรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อพัด แล้วของหลวงพ่อทองก็มีนะครับ ก็พี่เขาก็ จะสร้างพระออกมาได้สวยงามนะครับ ไม่แพ้ เซียนสร้างนะครับปิดตารุ่นนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับ เห็นองค์จริงนะ ทีแรกผมเห็นผ่านไลฟ์สดนะครับ ผมก็ยังมองว่าไม่สวยเท่าไหร่นะแต่พอองค์จริงผมได้มา เอาจริงๆนั้นเพื่อนสวย สวยนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันตีที่สิงเหด้วยนะครับ ยันหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ พระหลักล้านนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะ นะครับ ความสวยงามนะครับ นี่มือติดคมชัดนะครับ ดูแม่เท้านะครับ ดูนะฮะ เห็นคมชัดมากนะครับ นี่คือเนื้อ ผมขอเรียกว่าเนื้อน้ำมัน นะครับ ผมขอเรียกว่าเนื้อน้ำมันก็แล้วกันผมไม่รู้นะครับนะ เป็นเนื้อ หนึ่งองค์นะฮะใครอยากได้ เอาไปองค์ละ150ทุกองค์ทุกเนื้อครับ นี่มาเนื้อนี้นะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับ เป็นเนื้อผงธูป นี่มวลสาร ของเนื้อผงธูปนะครับ ก็จะออกเป็นโซนสีเทาๆนะครับ สีเทาๆ แล้วก็มีโรย ตะไบหน่อยๆนะฮะมีก็เป็นโรยเม็ดมวลสารอะไรของเขานี่แหละ นะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นยันตีนิสิงเห เลขโค้ดก็858นะครับ858สวยครับ รุ่นนี้สวยนะ รุ่นนี้สวยเลยนี่เนื้อผงธูปนะครับ ผมมีอยู่หนึ่งองค์ใครอยากได้ นี่เป็นเนื้อชานหมากนะครับ นี่เป็นเนื้อชานหมากนะ นี่เป็นเนื้อชานหมาก โรยเพชรหน้าทั่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพชรหน้าทั่งคืออะไรนะครับ แต่ตามใบรายการเขาเขียนว่าโรยเพชรหน้าทั่งนะครับ แล้วก็จะมี ไอ้ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นมวลสารเป็นลูกเล่นของเขานะครับนะ เป็นน่าจะเป็น ไม้มงคลอะไรสักอย่างนะครับ ที่เขาติดมานะ น่าจะบดไม่ละเอียดหรือว่าเขาอาจจะเป็นพวก เขาอาจจะ เกิดจากความตั้งใจนะครับทำนะครับ พอพระปิดตาเนี่ย ยุคนี้สมัยเนี่ยเขาทำกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะ นี่นะฮะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครรับได้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็ เอาไปเก็บได้นะครับ ราคานี้เพื่อนๆไปลุ้นเอาเนี่ย ผมบอกให้เพื่อนๆไม่ได้องค์ละ150หรอกครับ เปิดลุ้นเขายังเปิดลุ้นละ250นะครับไม่รวมค่าจัดส่งด้วยนะมีค่าจัดส่งอีกต่างหากนะครับแต่นี่ผมเอาแค่องค์ละ150ถือว่าผมเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับใครที่อยากได้อยากมีเก็บนะครับ นี่ก็มีแบงค์เสกด้วยนะครับ นี่โรยเพชรหน้าทั่งเห็นไหม แวววับแวววับเลยนะ เพชรหน้าทั่งคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ นี่เนื้อนี่คือเนื้อชานหมากนะครับเนื้อชานหมากเนี่ยจะออกเหมือนเนื้อ คล้ายๆเนื้อน้ำตาลนะครับน้ำตาลประมาณนี้นะครับ องค์ส่วนองค์นี้ก็ เนื้อชานหมากเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีเพชรหน้าทั่งนะครับแล้วก็ไม่มีมวลสารอะไรที่เป็นลูกเล่นนะครับก็เป็นธรรมดานะฮะ แบบนี้เลยนะครับ1851นะครับ เลขโค้ด1851ตอกพอพานนะครับ100 ปีหลวงพ่อพัด ด้านหลังก็เป็นยันตีนิสิงเห นะครับผมมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ผมมีอยู่4องค์นะครับเพื่อนนะ ผมมีอยู่4องค์ ผมเอาแค่องค์ละ150เท่านั้นนะครับวันนี้ผมเอามาแบ่งปันจริงๆนะครับเพราะผมไม่อยากได้กำไรอะไรนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้มีเก็บกันมากกว่าถ้าผมมีตังค์เยอะกว่านี้ผมเอามาทั้งลังเลยก็ได้นะครับนะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆในราคาจองกันไปเลยนะครับ ราคาจองเนี่ยจองมาแค่ลุ้นละ100นะครับแต่พอพระออกแล้วเนี่ยราคาเขาจะขยับขึ้นนะครับแต่อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยได้ต้นทุนของคนเรามาไม่เท่ากันนะครับบางคนก็ได้มาถูกบางคนก็ได้มาแพง ส่วนผมเนี่ยผมมีอยู่4องค์นะครับผมได้มาลุ้นละ250นะครับมีค่าจัดส่ง50 บาท เนี่ยแต่ว่าผมเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้มีเก็บนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้นะครับผมสวัสดีครับ